สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการ reaction ของช่องนี้กันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน สักพักหนึ่งได้เลย เพราะว่ามีอะไรที่แบบติดขัดเล็กน้อยก็เลยต้องขอแบบไปจัดการ วันนี้ก็เลยกลับมาพร้อมกับการ reaction เอ็ม วี เพลง Not Shy ของน้องๆวง ITZY ซึ่ง ITZY เป็นเกิร์ลกรุ๊ปภายใต้สังกัดของ เจ วาย พี Entertainment แล้วก็มีสมาชิกทั้งหมด ห้า คน นั่นก็ก็คือน้องเยจี น้องรยูจิน น้องยูนา น้องแชยอง แล้วก็น้องลีอา ซึ่งน้องๆก็ได้ comeback กันมาได้สักพักนึงแล้ว แต่เราก็ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี นี้เลย ก็เลยคิดว่าจะมาทำ reaction แล้วก็ดูพร้อมกันกับทุกคนดีกว่า ซึ่งก็หลายๆคนอาจจะได้ดูกันแล้วเนาะ แต่เราก็ยังไม่ได้ดู เพราะช้ามากเหมือนกันเนาะ ยังไงก็ไปรับชมกันดีกว่าค่ะ เพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลาอุ้ยพี่อาสวยอ่ะอืมดีมาก
Not shy,
กระโปรงสั้น
난 빨리빨리 원하는 걸 말해. 못 가지면 어때 괜히 망설이다 시간만 가니. Yeah, 다 말할래 cause I like it cause I like it like it. 기다려 왜 기다렸어 뭐해 내가 내 맘을 왜 왜 말하면 안돼. Yeah 그냥 탁 그냥 착착착착착. Not shy to say I want you. Hey there, hey there 우리는 great pair, great pair. 네 맘이 뭔지 모르지만 내 생각이 맞아. 그러니까 yeah yeah 내 맘은 내거 그러니까 좋아한다고 자유니까 네 맘은 내거 맞으니까 말해봐 다 어서 다 cause I'm not shy. Not shy, not me. 난 다 원해 다. Not shy, not shy, not me. Give me da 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 da.
ดี ดีอ่ะ
Not shy, not me. 난 다 원해 다. Not shy, not shy, not me. 너를 원해 뭐 어때? Cause I'm not shy. 넌 빨리빨리 대답할 필요는 없어. 어차피 내 거니까 우. 날 보고 있기만 하면 돼. Yeah, you will like it cause you like it Cause you like it like it. 내가 미워 아니라면 미워. 다른 건 다 지워. 내가 네 only one, yeah. 그냥 싹 지워 싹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 .
คือจริง ผมสั้นก็คือเท่อะ
Hey there, 우리는 great pair, great pair.
แล้วสีมันคือแบบสุดยอด
네 뭔 지 모르지만 내 생각이 맞아. 그러니까 yeah yeah 내 맘은 내거 그러니까
ทุกคน
좋아한다고 자유니까 네 맘은 네 거 맞으니까
โอ้ยทำอะไรบ้าง
말해봤자 어서 다 cause I'm not shy. Not shy, not me. 난 다 Not shy, not shy, not me.
สีมานะ
Give me da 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 da. Not shy, not me. 난 다 Not shy, not shy, not me. 너를 원해 뭐 어때? Cause I'm not shy. 후회하기 싫으니까 엔딩 상관 없으니 까 그 누구 모두 쏟아내.
โอ้ย มันมีเป็นผมยาว
No yes no 뭐든지 어때?
โอ้
Yeah 이러면 처음은 어 때?
ดีก็ชอบตอนผมสั้นเลยอะ
어차피 안 될 거 빼 고 다 돼.
ดูแสบตาด้วย
Let's just be who we are, do what we do. 네 맘대로 해. Let the beat drop. Not shy, not me. 난 다 원해. Not shy, not shy,
โอ้
not me.
มีขุมสมบัติ
말해봤자 어서 다 cause I'm not shy. Not shy, not me. 난 다 원해. Not shy, not shy, not me. Give me da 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 da. Not shy,
คือดีทุกคนเลยอะ
난 다 원해. Not shy, not shy, not me. 너를 원해 뭐 어때? Cause I'm not shy. Not shy, not me.
มา คือดีแล้วก็สวยกันทุกคนเลย ชอบชอบ
Don't give away.
โอ้ยน่ารักอ่ะ
Don't give away.
สมบัติที่ก็คือขนม น่ารักดี ก็จบไปแล้วกับการ reaction เพลง Not Shy ของ น้องๆวง ITZY ซึ่ง ดีมากอะ คือทุกคนดีหมดเลย น้องลีอาก็คือ สวย สวยมาก คือแบบประทับใจทุกคน เลยต้องขอพูดว่า เยี่ยมจริงๆ แล้ว location ก็ถือว่าดี แล้ว ตอนที่แบบว่าตอนจบของ เอ็ม วี ก็คือแบบน้องๆลงไปในขุมสม ที่แบบที่เก็บสมบัติแล้วเปิดหีบมาแล้วมันเป็นขนมมาเป็นอะไรที่แบบเออน่ารักดีเหมือนกัน ยังไงก็ ขอฝากน้องๆวง ITZY ไว้ด้วยนะคะ น้องๆก็เป็นอีกวงที่มีความสามารถมากเหมือนกัน ยังไงก็ฝาก support น้องๆด้วย และถ้าคลิปนี้มีถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า ซึ่งขอ spoil ไว้ก่อนว่า คลิปหน้าก็ยังเป็นของน้องๆใน เจ วาย พี ซึ่งน้องๆกำลังจะ comeback ในวันที่ สิบสี่ นี้ ก็ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ กับน้องๆวง Stray Kids ที่กำลังจะ comeback ในเย็นนี้เหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย